สวัสดีทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับ หลายคนที่กำลังสงสัยว่าผมทำอะไรไปมั่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำอะไรไปมั่งในกับรถคันนี้ครับเรียบร้อยสิบตัวเก่า ปีสองพัน สองพันแปด สองพันเก้าครับ อย่างแรกเลยผมทำ ทำทำเครื่องเลย อย่างแรก ไม่ชัก เสื้อตีปอกใหม่หมดเลย ส่วน ส่วน ส่วนวาล์วก็เป็น ยี่ห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่ห้า ยี่สิบเจ็ด เออ แล้วก็ทำไล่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 ไม่ได้ remap นะครับ คันนี้ไม่ได้ remap ไล่ไล่สเตอร์เป็นสิบสี่ แล้วก็ลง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 ล้อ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  นั่นแหละครับล้อดำดำนี่แหละ ลงล้อดำไปประมาณพันสี่ทำเครื่องประมาณสามพันเก้า สามพันเก้า เคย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 จับตีได้ประมาณ ร้อยยี่แปดกว่าครับ ประมาณสองโลกว่า ไม่ใช่รถพันเมตรนะครับ ผมรถทิปรถตลอ ส่วนท่อที่ผมไล่มาก็ประมาณเนี้ย ท่อเพสายห้า ของจากที่สกลนครสั่งจาก Shopee ครับ ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ก็ประมาณนี้ครับ รถผมพังทุกอย่าง รถเก่าๆ ใคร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 คิดไปเลยรถตัวเอง